สนับสนุนรายการโดย พี ที ที Group พี ที ที Global Chemical ไทยออยล์ เรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับ The Doctors Variety นะครับกับผมอันโพนาถคุณพลินครับ เรื่องที่เราจะคุยกันในสัปดาห์นี้สนุกมากเลย <laughs> แล้วก็อยู่ในความสนใจของหลายๆคนมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่โดยตรงเกี่ยวกับคุณผู้หญิง แต่ผมว่าคุณผู้ชายก็คงอยากรู้เหมือนกันแหละฮะแล้วก็คงจะสงสัยกันด้วยนะครับว่าอุ๊ยมันมีขั้นตอนยังไงนะครับ เพราะมันก็มีความเกี่ยวพันกับชีวิตของทั้งสองคนทั้งของผู้ชายของผู้หญิง หลายคนบอก เรื่องอะไรเนี่ยวันนี้ครับเราจะพูดกันเรื่องของการเสริมหน้าอกของคุณผู้หญิงนี่แหละครับว่าเขาเสริมหน้าอกแล้วมันเสริมความมั่นใจใส่เครื่องหมายตกใจและคำถามเอาไว้ด้วยว่าจริงเหรอเขาได้รับผลจากการศึกษาออกมานะครับ คำถามของเขาก็คือถามที่คุณผู้หญิงนะฮะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าให้เลือกระหว่างการมีหน้าอกขนาดใหญ่กับ ไอ คิว สูงสูงเชื่อไหมครับว่าถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงนะครับที่เลือกที่จะมีหน้าอกที่มีขนาดใหญ่มากกว่าที่จะเลือกมี ไอ คิว ที่สูงนะครับและในขณะเดียวกันเขาก็ลองไปศึกษาดูบ้างแล้วถ้าเป็นผู้ชายล่ะสนใจที่จะเลือกผู้หญิงที่มี ไอ คิว สูงหรือว่าเลือกกันที่ขนาดของหน้าอกเขาสำรวจออกมาแล้วพบว่าผู้ชายถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเลือกผู้หญิงที่ขนาดหน้าอกมากกว่าสมองของเธออีกนะครับมันเป็นแค่การสำรวจกันการศึกษากันออกมาเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่เป็นอันว่าใครก็ตามที่สนใจอยากจะทำเพราะยุคนี้เขาก็ทำกันเยอะจริงๆมาทำความเข้าใจกันอย่างถูกต้องกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่ามันมีความอันตรายมีกี่รูปแบบในการเลือกมีข้อควรระวังมีอะไรบ้างที่ต้องให้ความสำคัญกันวันนี้เดี๋ยวเราคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญครับแต่ว่าตอนนี้เรามาอัปเดตกับแอปพลิเคชันสุขภาพดีๆกันก่อนเลยครับ
แอปพลิเคชันสุขภาพ วันนี้ก็มาพูดกันเรื่องเสริมหน้าอกเสริมความมั่นใจจริงหรือเปล่า ก็ต้องบอกสาวๆทั้งหลายนะคะว่าสาวๆทุกคนรู้จักอวัยวะของตัวเองที่เรียกว่าหน้าอกหรือว่าเต้านมกันดีพอหรือยังคะ วันนี้เรามีเรื่องจริงของหน้าอกมาฝากสาวๆกันค่ะ หน้าอกทั้งคู่ของคุณนะคะ ประกอบไปด้วยไขมัน ต่อมน้ำนม และคอลลาเจนค่ะ แต่พออายุคุณย่างเข้าเลขสามพวกต่อมและก็คอลลาเจนต่างๆก็จะหดตัวลงและมีไขมันเข้ามายึดครองพื้นที่แทน ทำให้หน้าอกเสียรูปร่างหย่อนคล้อยลง ก็เรียกได้ว่าขนาดอาจจะไม่เล็กลง แต่ว่ารูปร่างเปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นสาวๆไม่ว่าจะคับไหนก็ควรใส่เสื้อชั้นในที่มีโครง เพื่อที่จะช่วยชะลอการหย่อนของหน้าอก แค่ชะลอเท่านั้นนะคะ ไม่ได้แปลว่ากันให้ไม่หย่อน และควรทำควบคู่กับการเอ็กซ์ไซส์บริหารหน้าอกอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยชะลอการหย่อนคล้อยของหน้าอกได้ด้วยค่ะ ผิวหนังตรงหน้าอกของคุณจะบางกว่าส่วนอื่นๆ เพราะการที่หน้าอกขยายก็จะดันให้ผิวหนังยืด บางออกไปด้วย นึกถึงเวลาเราเป่าลูกโป่งค่ะ ตรงนี้ทำให้ผิวอ่อนส่วนนี้เนี่ยจะบางกว่าส่วนอื่น ดังนั้นคุณควรจะดูแลผิวตรงหน้าอกให้ดีกว่าผิวส่วนอื่นๆด้วย เช่น การทาครีมบำรุงผิวโดยเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจน เรตินอล พร้อมๆกับสารกัน ยู วี ด้วยนะคะ
แอปพลิเคชันสุขภาพนะครับก็ยังคงวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของความงามกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามความสำคัญในเรื่องนี้กันไปกันละกันนะครับเอาละครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าอกแล้วก็ขนาดของหน้าอกแล้วก็วิธีการเสริมหน้าอกเพื่อความสวยงามอย่างรู้จริงแล้วก็เข้าใจอย่างถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญกันด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะกลับมาพร้อมกับคุณหมอคนเก่งแต่ตอนนี้เราไปดูคำถามคนดังประจำสัปดาห์กันก่อนนะครับ
อึ๊บอึ๊บแหมคุณผู้ชมคะอย่าคิดไปไกลค่ะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะชีวิตจริงมากเลยค่ะคืออันนี้เป็นคนที่แบบว่าเวลาเขาที่เขาแบบว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตมันราบเรียบมากเกินไปเขาก็อยากจะให้มันพุ่งขึ้นมานะคะก็ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบก็เลยอยากถามคุณหมอว่าหน้าอกเนี่ยค่ะถ้าเกิดสมมติมันเสริมแล้วเนี่ยนะคะมันจะมาพร้อมกับความมั่นใจหรือเปล่าคะคุณหมอคะ Doctor Variety ช่วยตอบหน่อยค่ะ
นั่นก็เป็นคำถามจากคนดังของเรานะครับเดี๋ยวเรากลับมาพร้อมกับคุณหมอคนเก่งนะครับที่จะมาหาคำตอบให้กับคุณผู้ชมแล้วก็คนดังของเรานะครับซึ่งจะมาคุยกันที่นี่แหละครับโรงพยาบาลเวชธานีแห่งนี้พักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของ Doctors Variety นะครับแล้ววันนี้เราพูดกันเรื่องของการศัลยกรรมหน้าอกนะครับบ้านๆหน่อยคือทำนมอ่ะพูดกันแบบเหมือนเราคุยกันแบบนี้เลยนะฮะอ่ะเรามาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับนั่นก็คือนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะคุณหมอคนดังของเราครับ
คุณหมอดังประจำวันนี้ นายแพทย์นพรัตน์ รัตนวราหะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่ง ประวัติคุณหมอดัง จบจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย Certificate in Plastic Surgery Prince of Wales Sydney ประเทศออสเตรเลีย
นั่งอยู่กับผมแล้วนะครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับ คุณหมอนพรัตน์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณหมอดูแบบว่าหนุ่มเฟี้ยวมากเลย
<chuckles>
<laughs> วันนี้นะฮะตั้งแต่เปิดรายการมาผมนั่งยิ้มมาตลอดเลย
ขอบคุณครับ
<laughs> เพราะจะคุยกันเรื่องนี้การเสริมหน้าอกนะครับ ก่อนอื่นถามเลยดีกว่า มันมีกี่รูปแบบกี่วิธีในการทำครับ
ครับ เอ่อ ปัญหาของคนเอเชียนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือหน้าอกเล็กนะครับ
อืม
เลยกลายเป็นว่าคนเอเชียแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยนิยมการเสริมหน้าอก
ครับ
แต่ แต่ผมจะย้อนกลับไปว่าถ้าเป็นต่างชาติพวกฝรั่งเนี่ยมักจะมีปัญหามาผ่าตัดลดขนาดหน้าอก แต่วันนี้เราจะพูดเรื่องเสริมหน้าอกนะครับ
อืม เสริมก่อน
นี่การเสริมหน้าอกเนี่ย อ่า มัน มันก็มี อ่า วิธีที่ ที่ตั้งแต่โบราณมาก็พัฒนามาเรื่อยๆหลายวิธีนะฮะ
ครับ
อ่า โดยหลักนะฮะก็คือเป็นเรื่องของการผ่าตัดที่เอาตัววัสดุใส่เข้าไปนะฮะ นั่นคือเป็นซิลิโคนนะฮะใส่เข้าไป
ครับ
อ่า วิธีอื่นๆ เช่นวิธีการฉีดนะฮะ อ่า เอาไขมันตัวเองมาฉีดอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องทำด้วยความระวัง คือมันจะไม่สามารถฉีดได้เยอะนะฮะ เนื่องจาก
อืม
อ่า ไขมันคนเราเนี่ย อ่า มีการปลูกถ่ายย้ายจากที่นึงมาอีกที่นึงเนี่ย อ่า มันจะต้องใช้ระบบของเส้นเลือดมาเลี้ยงนะฮะ เพื่อทำให้เลี้ยงไขมันไว้
เลี้ยงไขมันไว้เนี่ยเหรอ
ถ้าจะเสริมโดยการฉีดย้ายไขมันมาฉีดเนี่ย ก็ต้องเป็นไขมันที่บริสุทธิ์จากร่างกายเราที่ อ่า ดูดโดยวิธีที่ปกติไม่ได้ใช้เครื่อง เครื่องมือช่วยในการดูดนะฮะ แล้วก็เอาไขมันนั้นมากรองแล้วก็ฉีดก็คงจะเสริมได้แค่นิดเดียวนะฮะไม่ได้เยอะมาก
ครับ
แล้วก็ทรงอาจจะไม่ได้สวยงามเป๊ะนะฮะ เป็นทรงตามที่ต้องการนะครับทีนี้กลับมาเรื่องของการเสริมโดยการผ่าตัดนะฮะ
ครับ
อ่า มันก็มีการพัฒนาเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการเสริมมานานมากนะครับ
ครับ
อ่า ปัจจุบันก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างมาตรฐานแล้วนะฮะ ก็คือถุงเนี่ยเป็นถุงของซิลิโคนนะครับ ข้างในเนี่ยอาจจะเป็น อ่า ตัวของ อ่า น้ำเกลือนะครับ หรืออาจจะเป็นตัวของเจลก็ได้ ดัง ดังเช่นที่เห็นนะครับ ก็คืออย่าง อ่า ตัวนี้นะฮะ
อืม
อันนี้ อันนี้ อ่า อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยสวยนักนะครับนะฮะ
ครับ
มัน คือมันถูกใช้งานมาแล้วนะครับ
อ๋อถูกใช้งานมาแล้ว
อันนี้ถูกใช้งานมาแล้วนะฮะ ก็คือเป็นเป็น
แล้ว มันเคยไปอยู่ในคนมาแล้ว
ใช่ครับ ก็คือเป็นเคสที่แก้ไขแล้วออกมานะฮะ อันนี้เอามา
อ๋อแก้ไขแล้วโอเค
แก้ไขแล้ว ถูกดึงออกมานะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูเฉย
อืม
อันนี้ก็คือเป็นถุง ก็คือเป็นถุงของซิลิโคน
ครับ
วัสดุทำด้วยซิลิโคนนะครับเป็นซิลิโคนแข็งนะฮะ
ครับ
วัสดุที่อยู่ข้างในคือน้ำเกลือ
อ
อ่าอันนี้ก็คือ
ืม
อ่า แล้วแต่คุณหมอถนัดแต่ละท่านว่าใช้วิธีไหน อ่า ส่วนอันต่อมาก็คืออันนี้นะฮะ เป็น
ครับ
วัสดุถุงก็เป็นซิลิโคนเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ภายในคือซิลิโคนเจล
อ๋อถุงก็เป็นซิลิโคนข้างในก็เป็นซิลิโคน
อ่า เป็นซิลิโคนเจลนะฮะนั่นคือมันก็มีความแตกต่างว่า
ครับ
อันนี้เป็นน้ำเกลือ อันนี้เป็นเจล
ครับ
นะฮะ ข้อดีข้อเสียก็ อาจจะต่างกันในแง่ว่าอันที่หนึ่งคืออ่าถ้าถ้าพูดถึงความสวยงามใกล้เคียงธรรมชาติเนี่ย คุณหมอส่วนใหญ่มีความเชื่อว่าตัวซิลิโคนเจลจะใกล้เคียงธรรมชาติมากกว่ามันจะนิ่มกว่า
อืม ครับ
นะฮะแต่อันเนี้ยมันก็ได้เรื่องของความปลอดภัยเช่นถ้าเกิดว่ามันรั่วปุ๊บมันก็เห็นทันทีว่ามันจะแฟบไปเลยอ่าแต่รั่วแล้วน้ำเกลือมันไม่สร้างปัญหานะฮะแต่ตัวของซิลิโคนข้างในถ้ารั่วมันก็อาจจะสร้างปัญหาสร้างพังผืดขึ้นได้บ้างแต่ว่าโอกาสมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นที่ต้องกังวลนะฮะเจลนะฮะก็มีสองชนิดนะครับ
อืม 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 ครับ ครับ
อ่าที่เห็นขวามือเนี่ยก็คือเป็นผิวเรียบ
อันนี้คือเป็นผิวเรียบ
อันนี้ผิวเรียบนะครับ
อ๋อก็คือเนียนๆน่ะ
เนียนๆครับอันนี้ก็จะเป็นผิวทรายนะฮะหรือผิวขรุขระนะ
ครับ อื มหนืดๆหน่อย
ครับซึ่งสองตัวนี้ต่างกันก็ตรงที่ว่าถ้าใส่ไปชั้นของใต้กล้ามเนื้อเนี่ยนะฮะใส่สองอย่างไม่ค่อยมีผลต่างกันเท่าไหร่ในเรื่องของความแข็งเพราะการเสริมหน้าอกปัญหาหลักคือเสริมแล้วปุ๊บมันจะแข็ง
ครับ ครับ
มันจะไม่เป็นธรรมชาติมันจะดูไม่เป็นธรรมชาติไม่คล้อย
มันจะบางทีคือพูดง่ายคือมันดูเป็นก้อนเลยอะ
เป็นเป็นก้อนๆใช่ฮะใช่ฮะซึ่งตัวของผิวทรายจะช่วยในเรื่องของความแข็งมันไม่มันจะไม่ค่อยแข็งขณะที่ผิวเรียบมีโอกาสที่จะเกิดหน้าอกแข็งได้มากกว่าแต่ถ้าใส่ไปใต้กล้ามเนื้อนะฮะชั้นที่ใส่ไปใต้กล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะไม่แตกต่างกัน
ครับ อืม ครับ
นะฮะเพราะโอกาสที่จะแข็งน้อยอยู่แล้วนะฮะวัสดุเนี่ยก็มีการพัฒนาเรื่อยปัจจุบันก็มีเรื่องของหยดน้ำนะฮะคือคือคือเขาก็ไม่อยากให้หน้าอกมันดูเป็นกลมๆเลยทีเดียวนะฮะเขาก็
อืม ครับ ใช่บางทีอ่ะพูดง่ายๆคือหน้าหน้าอกคนที่ทำบางทีมันไปเป็นบล็อกเลยอะ
มันเป็นบล็อกกลม
กลมเป็นปึ้งออกมาอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับแต่แต่บางคนก็ชอบอย่างนั้นก็มีอันนั้นแล้วแต่คนชอบทีนี้ตัววัสดุอีกชนิดหนึ่งที่เขาผลิตมาก็จะเห็นว่ามัน
อืม
เป็นเหมือนหยดน้ำ
พูดง่ายคือมันจะมีความคล้อยธรรมชาตินิดนึง
มีคล้อยนิดๆใช่ครับอันนี้ก็สามารถที่จะเสริมเข้าไปแล้วมันก็อาจจะมีลักษณะใกล้เคียงธรรมชาติแต่บางคนเนี่ยก็ไม่ชอบให้มันดูคล้อยๆบางคนก็ชอบให้กลมๆ
อืมอืม ครับ
ทีนี้นั้นอาจจะต้องให้คุณหมอที่ผ่าตัดให้เนี่ย ดูให้อีกทีต้องดูด้วยว่าเนื้อเดิมมีมากน้อยเท่าไหร่ให้ดู
ครับ มันจะมีคำหนึ่งคือ
ฮะ
เดี๋ยวนี้มันจะมีอะไรอะไรก็ลงท้ายเกาหลีมา
ฮะ
การเสริมหน้าอกปกติกับการเสริมหน้าอกแบบเกาหลี
ฮะ
มีความต่างกันไหมฮะ
ไม่ต่างไม่ต่างนะฮะเพราะว่า
อืม มันก็แค่พูดไปเป็นวิธีการขายแค่นั้นเอง
พูดใช่ครับเป็นวิธีการถ่ายวิธีการเหมือนกันนะฮะก็คือผ่าลักษณะเดียวกันแล้วก็ใส่วัสดุเข้าไปเหมือนกัน
ครับ แล้ววิธีการทำล่ะครับ คุณหมอตอนนี้
ก็คืออันอันที่หนึ่งก็คือผ่าเข้าทางรักแร้นะฮะซึ่ง คนจะนิยมมากที่สุดก็ว่าได้เพราะว่า ไม่อยากไม่อยากให้มีแผลเป็นตรงนี้ข้อเสียของทางรักแร้ก็คือว่า มันจะต้องผ่าจากตำแหน่งที่ไกลนะฮะอาจจะเจ็บมากกว่าหน่อยเพราะมันต้องผ่านเนื้อปกติเข้ามานะครับแล้วก็
อืม
ตรงรักแร้เองเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการขยับแขนในช่วงแรกที่มันจะเจ็บๆหน่อยนะครับนะฮะวิธีที่สองนะครับก็คือเรื่องของวิธีการผ่าใต้ราวนมนะฮะใต้ราวนมเนี่ยเมื่อก่อนจะนิยมมากในพวกฝรั่งนะครับเพราะว่าเนื้อเขาไม่ค่อยกลัวแผลเป็นเท่าไหร่จะต่างจากคนไทยหรือคนเอเชียที่
ครับ อืม คือคือยังไงฮะเนื้อไม่กลัวแผลเป็นคือเขาไม่เป็นเหรอฮะ
ใช่ครับคือธรรมธรรมชาติของเนื้อแต่ละชนชาติไม่เหมือนกันถ้าผิวมัน
อ๋อเหรอ
ผิวเข้มผิวหนา จะมี
ผิวเข้มคือสีผิว
สีผิวเข้ม
ครับ
นะฮะหรือผิวหนาๆจะเป็นแผลเป็นง่าย ต่างจากคนผิวขาวผิวบางผิวแห้งนะฮะจะเป็นแผลเป็นน้อยกว่าดังนั้นเนี่ยใครที่มี
อืม อืม
character อย่างเงี้ยระวังให้ดีนะฮะอาจจะมีแผลเป็นมากน้อยต่างกันหรือบางคนที่เคยมีประวัติว่าฉีดวัคซีนแล้วนูนขึ้นมา
ครับ อืม เป็นคีลอยด์ เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับหรือเป็นแผลเป็นเอ่อเป็นสิวที่หน้าอกเม็ดนึงแต่กลายเป็นคีลอยด์ใหญ่
อืม
นะฮะนี่แสดงว่าเนื้อไม่ดีละนะดังนั้นก็คือว่าคนเอเชียเนี่ยแผลเป็นก็จะดีอาจจะแย่กว่าคนฝรั่งซึ่งแผลตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็มันจะซ่อนๆอยู่ตรงใต้ราวนมที่มันพับๆอยู่แล้วนะฮะแล้วถ้ารักษาแผลเป็นดีๆก็อาจจะไม่ได้เห็นชัดมันก็
อืม ครับ อืม
อาจจะเจ็บน้อยกว่านะฮะผ่าตัดง่ายกว่าใกล้ฮะผ่าตัดง่ายกว่าแล้วก็ใส่เข้าทางนี้เลยไม่ต้องดันมาจากไกล
เพราะมันใกล้ ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของรักแร้เรื่องของการยกแขนในช่วงแรก
การขยับ ครับ
วิธีต่อไปก็คือผ่าทางปานนมอันนี้วิธีที่สามละนะฮะ
อืม
รอบปานนมเนี่ย คือคุณหมอส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยนิยมทำข้อเสียมันคือว่ามันต้องผ่านท่อน้ำนม
อ๋อ
อ่าต้องผ่านท่อน้ำนมเยอะตัวนี้อาจจะส่งผลอ่าอนาคตถ้าต้องให้นมบุตรนะครับอันนี้ผลและอีกประการนึงก็คือว่าในท่อน้ำนมคนเราทุกคนเนี่ยนะฮะอ่าหมายถึงผู้หญิงนะครับมันก็จะมีตัวของอ่าแบคทีเรียอยู่แล้ว
อืม อืม
ในท่อน้ำนมดังนั้นเนี่ยการที่ผ่าตัดเข้าไปผ่านท่อน้ำนมนะฮะทำลายท่อน้ำนมเนี่ยอ่ามันก็อาจจะนำพาตัวแบคทีเรียออกมาข้างนอกนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันอาจจะไม่อักเสบติดเชื้อในทันทีแต่การที่มีแบคทีเรียอยู่ในหน้าอกที่เราเสริมไปเนี่ยอนาคตอาจจะสร้างปัญหาเรื่องของหน้าอกแข็งได้เพราะมันมีการสร้างไบโอฟิล์มล้อมรอบนะฮะเป็นเจลของแบคทีเรียเหมือนที่เราเคยได้ยินว่าบ้วนปากฆ่าไบโอฟิล์มอะไรนะฮะลักษณะเดียวกันเลยก็คือมันจะมีไบโอฟิล์มซึ่งนานๆไปเนี่ยมันกระตุ้นให้เกิดการสร้างพังผืดแต่วิธีที่นิยมนะก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ตัวคนไข้เองด้วยแล้วแต่ความถนัดคุณหมอด้วยนะฮะอาจจะลองปรึกษาหารือกันว่าแผลมันจะประมาณไหนเราชอบประมาณไหนปัจจุบันใต้ราวนมก็นิยมค่อยๆนิยมเพิ่มขึ้นนะครับแต่รักแร้ก็ยังมากอยู่เหมือนเดิม
อืม ครับ อืม ครับ ครับ ในส่วนของระยะเวลาในการผ่าตัดล่ะครับ นานแค่ไหนครับที่ต้องอยู่ในห้องผ่าตัด
การผ่าตัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะหรือไม่นานครับไม่นานประมาณชั่วโมงนิดๆแล้วแต่ว่าแต่ละเคสเนี่ยมีโครงสร้างเนื้อที่ต่างกันบางคนอาจจะผ่าตัดง่ายบางคนอาจจะ
อืม อ๋อ ก็ไม่นานนะครับ ครับ
ผ่ายากหน่อยนะก็ใช้เวลานานหน่อยถ้าไปเจอพังผืดเยอะหน่อยก็รอยากนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเคสแก้ไขก็อาจจะเป็นประมาณสักสองชั่วโมงอ่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่สถานที่แล้วแต่คนไข้ด้วยนะฮะนะว่าจะผ่าตัดไปยังไงก็ดมยาสลบ
ครับ อืม ครับอืม ครับ
อ่าจะเป็นวิธีที่ดูปลอดภัยที่สุด
แล้วมันมีในส่วนของเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้องไหมครับ บางคนอาจจะแบบ <tsk> อยากทำแล้วอะ อุ๊ย เด็กไปเธอ เด็กไป อะไรแบบนี้
อืม คือการผ่าตัดทุกประเภทนะครับก็คือควรจะอายุเกินยี่สิบปี
อืม
นั่นคือสามารถที่จะตัดสินเองได้นะฮะบรรลุนิติภาวะไม่จำเป็นต้องให้ผู้ปกครองมาช่วยเซ็นยินยอมแต่จริงๆเนี่ยถามว่าโครงสร้างคนเราเนี่ยมันยังเปลี่ยนอยู่ไหมก็ต้องมันก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละวัยถ้าพออ่ายี่สิบเนี่ยอาจจะเจริญเติบโตละ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็เปลี่ยนไปอีกนะฮะ
อืม
คืออย่างน้อยเนี่ยขอให้พร้อมอ่าในเรื่องของสรีระนะฮะว่าพร้อมเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องยี่สิบขึ้นอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าต่ำกว่านั้นก็ไม่ไม่น่าจะทำไม่ไม่ควรทำแล้วก็ด้วยเรื่องของวัยที่วัยนั้นน่าจะเป็นวัยศึกษาเล่าเรียนมากกว่าที่จะมาสนใจ
อืม อืมอย่าเพิ่งมาใส่ใจกับตรงนี้มากเลย
เรื่องความสวยความงามนะฮะก็ถ้าถ้ายี่สิบอัพก็ถือว่าพอใช้ได้แล้ว
ครับผม ขออนุญาตย้อนถามกลับไปสักนิดหนึ่งในส่วนของเรื่องของการรักษา
ครับ
หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จนานแค่ไหนถึงจะกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติได้ครับ
อ๋อก็ขึ้นอยู่กับอ่าอันที่หนึ่งคือการผ่าตัดวิธีไหน
อืม
นะครับถ้าวิธีที่ผ่าตัดที่ค่อนข้างจะ บาดเจ็บเยอะหน่อยนะฮะหรือผ่าไปที่ใต้กล้ามเนื้อซึ่งซึ่งมันจะมีเหนือกล้ามเนื้อกับใต้กล้ามเนื้อเมื่อกี้อาจจะลืมพูดไปนะฮะถ้าใต้กล้ามเนื้อจะเจ็บกว่านิดนึง
ครับ
อ่าถ้าใส่วัสดุซิลิโคนเหนือกล้ามเนื้อเจ็บน้อยกว่านะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคนิคคุณหมอแต่ท่านอีกเหมือนกันนะพิจารณาตามความเหมาะสมเนื้อบางหรือเปล่านะฮะทีนี้ถ้าพักฟื้นก็จะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะฮะ
ครับ อืม
นอนโรงพยาบาลอาจจะสักหนึ่งคืนนะครับเพราะถ้าต้องดมยาสลบแล้วเนี่ยนอนโรงพยาบาลน่าจะปลอดภัยกว่าหนึ่งคืนแล้วก็พักฟื้นก็แล้วแต่คนบางท่านเนี่ยอาจจะแค่ประมาณสัก สามสี่ วันเขาก็ขับรถได้แต่บางคนเนี่ยหนึ่งอาทิตย์มายังตัวงออยู่เลยขึ้นอยู่กับความอดทนของแต่ละคน
อ๋อ อืม ครับ
ด้วยฮะ
ครับผม
แต่ว่าอาจจะในช่วงเฉพาะสองวันแรกที่ที่ว่าอย่าขยับเยอะนะฮะนิ่งๆเข้าไปเพราะเราไปเอ็กซ์ไซส์อะไรเยอะมากเดี๋ยวเลือดมันออก
อืม ครับ
เพราะแผลข้างในอาจจะยังไม่สนิทยังไม่หยุดดีถ้าไปขยับเยอะเลือดออกก็อยู่นิ่งๆปกตินะฮะแต่หลังจากนั้นก็พอจะขยับใช้กิจวัตรประจำวันต่างๆได้ปกติขึ้นครับ
อืม ครับ อืม ครับ แล้วอย่างปกติแล้ว บ เข้ามานี่เรา เราต้องเป็นคนแนะนำเขาไหมครับว่า ขนาดควรจะประมาณกี่ ไม่รู้เรียกเป็นอะไรครับ เป็นซีซี หรือเป็นเป็นไซซ์
เป็นซีซี
เอ บี ซีดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับครับเป็น ซี ซี ซึ่งวัสดุแต่ละยี่ห้อนะเขาก็จะมี ซี ซี ที่ต่างกันถัวเฉลี่ยแต่ละไซส์ที่ต่างเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซี ซี ต่อหนึ่งไซส์
อืม
นะครับทีนี้วัสดุที่เหมาะนะฮะก็คือคุณหมอต้องช่วยวัดฐานของ
อืม
ตัวคนไข้ว่าฐานกว้างเท่านี้มีสิทธิ์ใส่ได้ใหญ่สุดเท่าไหร่เพราะถ้าเราฝืนมากเกินมันออกมาข้างมากอาจจะไปใกล้เคียงกับเส้นประสาททำให้ชาถ้าใส่ใหญ่มากเนี่ยเนื้อที่บางนะฮะเกินไปเนี่ยอาจจะคำได้ขอบวัสดุชัดขึ้นหรือเห็นริ้วรอยของวัสดุนะฮะซึ่งก็ไม่ดีแล้วก็ต้องดูด้วยว่าความสูงนะครับหรือว่า
ครับ อืม
body ของคนไข้เนี่ยเหมาะไซส์ประมาณไหนซึ่งทำออกมาแล้วดูไม่แปลกเกินไป
อืม ครับ
แต่ถ้าคนที่มีความต้องการพิเศษเช่นต้องการใหญ่มากหรือเพื่อนใส่มาเท่านี้อ่าถ้า request หมอหมอก็ต้องดูอีกว่าเหมาะไหมถ้าใส่แล้วมันจะเหมาะไหมใส่แล้วจะเกิดปัญหาอะไรก็ต้องอธิบายกันเอาให้เอาให้พอดีลงตัวกันที่สุดอีกที
อืม ครับ ครับ เพศที่สามอะครับ
ครับ
วิธีการทำใน ในเพศที่สามกับผู้หญิงเนี่ย มันเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างไหม
อ่าส่วนใหญ่เพศที่สามเขาจะมีไม่มีเนื้อต้นทุนอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ก็คล้ายๆกับคนผู้หญิง
ก็คือเป็นหน้าอกผู้ชายอะมันไม่มีเนื้อออกมาอยู่แล้ว
หน้าอกผู้ชาย ชายไม่มีเนื้อเลยนะฮะดังนั้นก็อาจจะเลี่ยงค่อนข้างยากที่จะใส่ใต้กล้ามเนื้อนะฮะอ่าของเพศที่สามก็สามารถจะผ่าตรงนี้ก็ได้ผ่ารักแร้ก็ได้แต่ว่า
อืม
ควรจะเป็นใต้กล้ามเนื้อมากกว่ายกเว้นว่าคนที่น้ำหนักเยอะหน่อยนะฮะหรือบางทีเขาทานฮอร์โมนมา
ครับ อืมมันก็จะพอมีบ้าง
มีเนื้ออยู่บ้างใช่ก็อาจจะอาจจะสามารถใส่เหนือกล้ามเนื้อได้
มันมีข้อควรระวังหรือว่าข้อห้ามอะไรหลังจากที่ชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไงหลังจากที่ทำมาบ้างไหมครับ
เอ่อจริงๆคนจะกลัวกันมากว่าเข้าซาวน่าได้ไหมนะหรือว่าอ่าไปนวดหน้าอกได้ไหมไปว่ายน้ำได้ไหมทุกอย่างคือทำได้นะทำได้แล้วก็อ่าไม่ได้ต้องไปกังวลว่าซาวน่าแล้วเดี๋ยวมันละลายอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้มีผลเป็นเฉพาะช่วงแรกเท่านั้นที่เราต้องระวังนะฮะก็อาจจะประมาณสักอ่าหนึ่งเดือนแรกที่เนื้อเรายังไม่ค่อยสมานดีถ้าเราไปซาวน่าหรือไปขยับเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายเยอะๆเดี๋ยวเลือดออกมาเกิดเลือดคั่งต้องมารักษากันอีกนะฮะแต่หลังจากที่มันแห้งเต็มที่แล้วนะฮะซึ่งอาพอมันเข้าที่ดีแล้วเนี่ยเนื้อมันสมานดีแล้วแทบไม่ต้องกังวลอะไร
อืม อืม ครับผม ครับ
ก็ใช้ชีวิตประจำวันปกติได้เลย
ครับ
ต้องมีมาต้องมีมาเช็คนะคุณหมอทุกท่านก็จะนัดนะฮะเป็น
แบบนี้
period เป็นระยะเวลามาเช็คอยู่เรื่อยๆซึ่งส่วนใหญ่พอพ้นระยะสักหกเดือนแล้วก็แทบจะไม่ค่อยมีอะไร
มันมีอายุการใช้งานไหมครับอย่างเช่นยี่สิบปีมาเปลี่ยนนะอะไรแบบนี้ฮะ
ครับ เอ่อวัสดุทุกยี่ห้อนะฮะก็คือทุกแบรนด์เนี่ยเขาจะเหมือนกันก็คือว่าการันตีคือสิบปีนะฮะ
อ๋อสิบปี
สิบปีแต่ไม่ได้แปลว่าพอครบสิบปีต้องเปลี่ยนนะฮะในทางปฏิบัติทุกคนทำเหมือนกันก็คือว่าพอครบสิบปีปุ๊บนะฮะ
ครับ
ทุกอย่างยังดูปกติดีไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อ่าปล่อยมันต่อไปเพราะการผ่าตัดเพื่อแก้ไขเปลี่ยนวัสดุอาจจะไม่คุ้ม
อืม สุดท้ายให้คุณหมอได้ฝากสักนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่สนใจหรือแม้แต่ตอนนี้นั่งอยู่หน้าจอเปิดเสียงสะดังทีเดียวเชียวเพราะว่าเป็นคนหนึ่งซึ่งเคยรู้สึกตั้งใจเอาไว้มองเราก็รู้สึกว่าอีกนิดนึงก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอ
อืม
ครับ
ก็ การผ่าตัดศัลยกรรมทุกอย่างนะครับ มีความเสี่ยงเสมอนะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียคือถ้าเกิดปัญหาเนี่ยอักเสบติดเชื้ออะไรมันก็เกิดได้หรือหน้าอกแข็งไม่ได้ตามต้องการก็เยอะนะครับดังนั้นก่อนจะทำเนี่ยศึกษาให้ดีนะครับในเรื่องของอ่าสถานที่เราจะทำนะเป็นหมอเฉพาะทางจริงไหมนะครับอ่าเขาใช้วัสดุยังไงนะครับหรือว่าอ่ามีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็อ่าศึกษาว่าภาวะแทรกซ้อนต่างๆถ้าเกิดขึ้นเรารับไหวไหมนะครับว่าทำออกมาแล้วเกิดมันไม่สวยอย่างที่เราคิดนะฮะเรารับได้ไหมนะฮะแล้วก็ผลมาออกมาได้ประมาณไหนนะครับ
อืม ครับ นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอผู้เชี่ยวชาญของเราด้วยนะครับนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับได้ความรู้ความเข้าใจกันไปชัดเจนเลยนะครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็กลับมาในช่วงหน้านะครับในช่วงที่สามของ The Doctors Variety รออยู่กับ Tips สุขภาพดีๆในช่วง Health Tips ครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะครับของ The Doctors Variety นะครับและก็ในช่วงนี้นะครับเหมือนเคยครับกับ Health Tips นะครับเรามี Tips ที่น่าสนใจน่ารู้แล้วก็น่าที่จะทำตามไม่ควรมองข้ามกันมาฝากในช่วงนี้ครับ Health Tips ครับ
Health Tips วันนี้เราจะมาเตือนสาวๆถึงการเลือกสถานที่ศัลยกรรม เพราะปัจจุบันมีอาชีพในวงการศัลยกรรมที่เรียกว่าหมอกระเป๋าหิ้ว หมอกระเป๋าหิ้วคืออะไร ถ้าสำหรับในวงการศัลยแพทย์แล้วก็ต้องบอกนะคะว่าพูดง่ายๆกันก็คือหมอเถื่อนนั่นเองค่ะ เพราะศัลยแพทย์นั้นจะไม่มีการออกไปทำศัลยกรรมตามบ้านเรือนหรือคอนโดอย่างแน่นอน หมอกระเป๋าหิ้วก็คือผู้ที่แอบอ้างเป็นศัลยแพทย์หรือหมอเถื่อน โดยไม่มีความรู้ในการทำศัลยกรรมแต่อย่างใด ทั้งความรู้ในการฉีดสารต่างๆเข้าที่ใบหน้า อันตรายหรือผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตหมอกระเป๋าหิ้วจะมีบริการทำศัลยกรรมให้คุณถึงที่ ซึ่งเรื่องของความสะอาดและอุปกรณ์ก็รับรองได้เลยค่ะว่าไม่ได้มาตรฐานแน่นอน เพราะว่านั่นก็คือการทำศัลยกรรมจากหมอเถื่อนนั่นเอง คุณสมบัติของหมอกระเป๋าหิ้วนะคะ แน่นอนค่ะ ไม่มีวุฒิการศึกษาหรือเกี่ยวข้องกับศัลยแพทย์อาจจะมีความรู้เบื้องต้นเนื่องจากมีประสบการณ์โดยการเป็นผู้ช่วยคุณหมอหรือผู้ช่วยคุณหมอเถื่อนมาก่อน และพัฒนาตัวเองเป็นหมอกระเป๋าหิ้วแทน วิธีการสุดฮิตของคุณหมอกระเป๋าหิ้วก็เริ่มกันตั้งแต่ฉีดฟิลเลอร์ ฉีดโบท็อกซ์ ฉีดซิลิโคน เสริมหน้าอก เสริมดั้ง ปั้นจมูก เรียกได้ว่าคุณหมอกระเป๋าหิ้วหิ้วมาใบเดียวทำได้หมดทั้งหน้าเลยค่ะ คำเตือนนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบจริงๆเลยคุณหมอกระเป๋าหิ้ว เนื่องจากสบายตัวสบายใจสบายกระเป๋าแล้ว คุณจะทุกข์หนักในอนาคตค่ะ เพราะว่าคุณหมอกระเป๋าจะทำให้คุณสวยในระยะสั้น และกลายเป็นผีดิบระยะยาว การแก้ศัลยกรรมจากคุณหมอกระเป๋าหิ้วแทบจะบอกได้เลยว่าแก้ยากมาก อันตราย และทุกเคสมักจะแก้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แก้ศัลยกรรมราคาแพงกว่าทำศัลยกรรมใหม่นับ สิบ เท่า เรียกได้ว่าเข้ากับคำไทยเลยนะคะ เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายค่ะ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมคงจะได้ทราบกันแล้วนะฮะถึงเรื่องของการเสริมหน้าอกอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมนะครับไม่ได้มาส่งเสริมกันอยู่แล้วนะครับว่าควรจะทำหรือไม่ควรทำอันนั้นเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนครับอยากจะทำอะไรที่สบายใจแต่อย่างน้อยถ้าคิดจะทำแล้วถ้าดูรายการนี้ก็จะได้รู้แล้วก็เข้าใจจากผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าทำยังไงถึงจะปลอดภัยที่สุดแล้วก็เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดนะครับสำคัญผมคิดว่าคงต้องเป็นเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงสม่ำเสมอนะฮะในเรื่องของทุกๆอย่างเลยทั้งการดูแลตัวเองด้วยนะครับเราไม่ได้เน้นกันแต่เรื่องของสุขภาพความงามเท่านั้นนะครับเพราะว่าสัปดาห์ก่อนก็คุยกันเรื่องจมูกบ้างนะครับฟิลเลอร์เสริมอะไรกันสารพัดเลยทีเดียวแต่จริงๆแล้วทุกรูปแบบที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยนะครับมีข้อสงสัยอะไรสามารถที่จะบอกมาในรายการแล้วเรารับรองเลยว่าจะหาคำตอบมาจากผู้เชี่ยวชาญมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้มีอะไรค้างคาใจอยู่เกิดเครื่องหมายคำถามขึ้นตรงจุดไหนก็แล้วแต่ของร่างกายไม่ว่าจะเป็นแง่มุมไหนนะครับอย่าเก็บไว้นะ ฝากมาในแฟนเพจของรายการเราหรือว่าเป็นอีเมล address ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราหาคำตอบมาให้จากผู้เชี่ยวชาญแน่นอนนะครับ วันนี้ครับต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ พี ที ที Group พี ที ที Global Chemical Thai Oil และเรือสำราญเจ้าพระยาครูซนะครับรวมทั้งสถานที่สวยๆของเรากับโรงพยาบาลเวชธานีด้วย และกลับมาเจอกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับ The Doctors Variety ผมพลนันท์คุณพลินครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ